วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามารีวิวรถรุ่น M ใหญ่ คันนี้กระบะไม้นะคะ กว้างเมตรหกสิบยาวสามเมตร มีหลังคานะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งจองเฉพาะโครงรถไม่รวมเครื่อง เดี๋ยวเตรียมจะส่งลูกค้าพิจิตรนะคะ ใกล้บ้านเราเลย ลูกค้าสั่งจองเป็นเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์สโลว์ เราก็มีเบาะรองนั่งแถมให้แบตแถมให้แล้วก็เบรกมือแถมให้เหมือนเคยนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมีหลังคา ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็คันนี้เป็นกระบะไม้สะเดา เปิดได้สามด้าน กว้างเมตรหกสิบยาวสามเมตรนะคะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลย รอบคัน สวยๆลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสั่งจองรถรุ่นนี้ตรงนี้เลย ถ้าเป็น M เล็กจ่ายกว้างเมตรสี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบคันนี้เป็นโครงของ Big M นะคะ ห้าเกียร์หกเกียร์ถอย รูปทรงรอบคันก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเตรียมออกเดินทางจะส่งลูกค้าจังหวัดพิจิตรนะคะ โอเคค่ะ